สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้เราก็มาลงปูนอยู่ดงหลวงนะครับ มันจะว่าดงหลวงก็ไม่ใช่เนาะ มันอีก 26 กิโลถึงดงหลวงนะครับ เราก็อยู่คำชะอีนะครับ นี่ก็เก็บผ้าเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ดึงมาไว้ตะกร้านะครับ เก็บผ้าก็เก็บอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> ตากแดด โอ้ หาห่มอยู่ ตรงนี้ปกติรถหกล้อมันจอดนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีที่ว่างนะครับ ก็เลยเก็บผ้าตากแดดอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โอ้โห บาลกึก ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ถึงเที่ยงพอดีนะครับ เที่ยงตรงนะครับ ผมเป็นคนเที่ยงตรงนี่ <laughs> เที่ยงเพิ่งถึงนะครับ โอ้ สุดยอดมาก เราได้ไปต่อนะครับ ไปเติมน้ำมันอยู่บริษัทตะกี้นี่ เสมียนบอกว่าให้ไปใส่แป้งต่อเลยนะครับ ล่องน่าจะล่องเลยนะครับ คิดว่าเนาะ ใส่แป้งต่อล่องเลยนะครับ คนขับก็ลาต่อนะครับ เห็นว่ามีอาการเจ็บคิงนะครับ คนขับเจ็บคิง นอนเยอะเกินไปนะครับ หรือไม่แน่ใจว่าทำการบ้านเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ถึงจะได้เจ็บคิงนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสไปต่อนะครับท่านผู้ชม ไปใส่แป้งจิรัตนะครับ ใส่แป้งจิรัตต่อ ไม่รู้ว่าจะไปลงไหน มันมีลงสองที่นะครับ ประตู 10 โกดัง 10 ไม่ใช่ประตู 10 ดิ โกดัง 10 แล้วก็คลองเตยนะครับ สองที่นะครับ เป็นลูกจัมโบ้นะครับ ลงไหนก็ได้นะครับ ขอแต่ว่าได้ไปต่อนะครับ <laughs> แต่ว่าเราอยู่ไกลเกินเราจะไปทันไหมนะครับ อยู่ไกลเกินนะครับ แต่ว่าจวดคราวเดียวหรอวะ เราจะใช้เส้นทางสี่เลนตัดใหม่นะครับ มาตะกี้นี่ก็เจอ FC ด้วยนะครับ เป็นน้องคน ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่เนาะ เรียกพี่ดีกว่า เป็นพี่คนขับรถพ่วงนะครับ รถพ่วงวิ่งมาด้วยกันนะครับ แกก็ถ่ายคลิปให้นะครับ ไปดูใน TikTok นะครับ เป็นคลิปนั้นแหละครับ แกถ่ายให้นะครับ อันนี้เหลือดึงไปนี่ก็เพราะว่าตอนที่แรกผมนึกว่ามันจะลงแถวๆนั้น กลัวฝนตกนะครับ กลัวฝนตกก็เลยทำแบบนี้ไว้นะครับ เผื่อฝนตกเราก็ดึงลงเลยจะง่ายนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เก็บไปนะครับ นี่ผมวางแบบเครื่องนะครับ ถ้าใครเห็นใน TikTok ผมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ มันจะใช้เครื่องวางนะครับ ใช้เครื่องวางแล้วก็มันไม่เหมือนคนนะครับ ไม่เหมือนคน ไม่เหมือนคน ไม่เหมือนคนยังไงนะครับ คือถ้าคนวางนี่มันจะแน่นนะครับ จะทิ่มเติมทิ่มเติมนะครับ มันจะแน่นกว่าแบบนี้นะครับ แบบนี้มันจะเอียง มันจะเอียงนะครับ ส่วนมากที่จะเอียงก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เห็นไหม เวลาเครื่องเรียงมันจะไม่ติดกันนะครับ มันจะห่างๆนะครับ ห่างๆ จะห่างๆ เห็นไหม เวลาใส่เสร็จนะครับ ก่อนจะให้เขาคลุมผ้าให้นี่ คือเราเดินหน้าออกไปแรงๆเลยครับ แล้วก็เบรกจึ๊กนะครับ เบรกให้หัวทิ่มเลยนะครับ เบรกสัก2ทีนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ ปูนมันกระชับติดกันนะครับ ถ้าไม่เบรกนี้ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะปูนพังเยอะนะครับ ปูนพัง เห็นหลายคันแล้วนะครับ ที่ว่าปูนใส่ปูนอินทรีย์แล้วก็พังนะครับ โอ้กำลังเอามายังครับนี่ครับ เอาห้องพาเลทมาครับ โอ้ กำลังไปลองพาเลทนะครับ กันลูกปูนแตกนะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นชิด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 กันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม พยายามออกใส่แล้วก็เบรกจึ๊กเลยครับ เบรกแรงๆเลย ไม่ต้อง กลัวอะไรนะครับ ขี่แข้ง เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊ก2แถวครับ อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม อยู่สั่งมั่งครับ อยู่จึกเลย มันก็มีเอียงบ้างนะครับ ผมก็ใช้สเตรัส ประมาณ 5-6 เส้นนะครับ ข้างท้าย2กลาง1แล้วก็ เก็บริมผ้าใบอีก2คัดท้ายอีก1นะครับ นี่ก็มีเอียงนะครับ นี่เอียง เห็นไหมลูกท้ายมันจะเริ่มเอียงนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่เบรกกระชากแบบ เบรกให้มันกระชับ ไปเนี่ย มันจะมีสิทธิ์ที่จะพังเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาก็มา โอ้ก็ถือว่า หลุมเยอะด้วยนะครับ เลนซ้ายหลุมเยอะมันจะเอียงๆเห็นไหมท่านผู้ชม เอียงๆแล้วนะ ใกล้จะพังแล้ว ส่วนมากจะพังอยู่แถวท้ายๆแล้วครับ จะพังแถวท้ายๆนะครับ3แถวท้าย4แถวท้ายนะครับ ข้างหน้านี่ไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม มันจะพังแต่ข้างท้ายๆนี่แหละครับ โอ้บางฝุ่นนี่ต้องจัดใหม่แล้วนี่ ถ้าเป็นนุขับนี่ต้องจัดใหม่นะครับนี่ แต่ว่าอันนี้เรามาสแปร์นะครับ สแปร์ขับยังไงก็ได้นะครับ รถก็ไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> คนขับนี่ ล้างอย่างเดียวนะครับ เรานี่ไม่ค่อยล้างเลยนะครับ เพราะว่า สแปร์โดดขึ้นขั้นนั้นขั้นนี้อยู่ <laughs> เพิ่น น้าทองแดงนี่ก็ล้างเฮ็ดเส้นผมละไปฝนตกๆนี่มาล้างรถ เพื่อที่จะตอนผมคืนรถก็ต้องล้างให้แกประมาณนี้นะ <laughs> ผมคิดว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> เวลาคืนรถก็จะถ้ามีเวลาก็จะลูบให้นะครับ จะลูบให้นิดนึงเนาะ แจ๋วเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับ ก็เหลือแต่เก็บผ้าใบเนาะ ได้ไปต่อเสยนะครับท่านผู้ชม โอ้เบิ่ง อุยอาญาเลยครับจะบนหมวก ปกติถ้า ผมขับประจำผมจะไม่เอาไว้ตรงบนหมวกนะครับ เพราะว่ามันถ้ามันมีอะไรเต็มหมวกเนี่ยมันดูไม่สวยเนาะผมก็จะเอาไว้ที่หางนะครับ ไว้ที่หางก็ต้องรัดดีๆนะครับ รัดไม่ดีคือเสียนะครับ ตกเสียนะครับ ผม ถ้ามันบนหมวกมันโล่งๆมันก็ดูดีนะครับ เวลาเราใส่ไฟใส่อะไรมันก็ เป็นตะเบิงเอาง่ายๆคือเป็นตะเบิงแหละครับ เป็นตะเบิง โอ้จากนี่ไปลงแป้งก็ไกลมากนะครับท่านผู้ชมไกลเลยแหละครับไกล ร้อยกว่าโลนะครับเหยียบอย่างเดียวครับ น่าจะขึ้นทันวันนี้นะทันไหม ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คนงานยังไม่มาเลยนะครับ ตาคนงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย รอคนงานรอคนงานนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคนงานมาจะ มากี่คนแล้วก็จะลงให้เราเร็วหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับเหมือนอยู่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดหรือเปล่านะครับ ดูกันเลยครับลงเสร็จแล้วนะครับคนงานก็6คนนะครับลงจวดมากครับจวดจาดขนาดครับ ไปดูกันที่ลงแป้งกันเลยนะครับว่าจะได้ใส่หรือเปล่าวันนี้หรือได้ไปนอนนะครับ จวดครับลงแป้งโทน้ำแล้วครับวันนี้จวดเลยตอนนี้เราก็ได้มาใส่แป้งแล้วนะครับนี่ รอใส่นะครับท่านผู้ชม ตามก้นมาติดๆกับน้าเสกทรายหอเลยนะครับนี่ ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ใส่นะครับท่านผู้ชม เอาได้ใส่เสยนะครับอันนี้รอใส่นะครับรถก็รอใส่เยอะนะครับ2 4ผมเป็นคิวที่5นะครับท่านผู้ชม ไปลงคลองเตยนะครับแป้ง ด่วนอยู่ละมั้งนี่มีผมคันเล็กคันเดียวนะครับ <laughs> 26เล็กแต่ตัว หัวใจนี่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็มากับน้าเสกทรายหอนะครับตีด่วนมาจาก อย่างไร คำชะอีนะครับคนละฟากเลยนะครับ <laughs> น้องแป้งนี่ต้องการรถด่วนนะครับ ถ้าเรามาช้าเราก็ไม่ได้ขึ้นนะครับท่านผู้ชมกับเสมียนโทเร่งนะครับนี่โอ้แต่ละคน รีบมากันเลยนะครับ คนละฟากเลยนะครับท่านผู้ชมกาฬสินธุ์มุกดาหารนี่มาประมาณ150กิโลนะครับรีบมาเลยนะครับ จวดขนาดครับนี่นะเสกสายหอก็จวดขนาดนะครับ รอเลยนะครับรถน้าแกนะครับ ราวไฟก็อย่างเท่นะครับเนี่ย เวลาปัดน้ำฝนเนี่ยมันก็ไม่โดนนะครับโอ้แต่ว่าอะไรเนี้ยอะไรกันครับเนี่ย มีหอดสายรัดนะครับนี่สงสัยกันขากระจกควยนะครับ โยกโยกกันขากระจกโยกนะครับท่านผู้ชม อ๋อยังไม่ต่อไปเลยนะครับนี่เป็นสีแดงนะครับ เวลาปัดน้ำฝนก็ไม่โดนนะครับห่างนิดนึงห่างเยอะเลยแหละครับนี่ห่างเยอะนะครับ ราวนี้ก็ประมาณ 2,700 นะครับพร้อมส่งนะครับ น้าเสียก็ใส่เองนะครับนี่ <laughs> แม่นครับ ใส่เองคนเดียวนะครับนี่นะแกขยันมากนะครับ โอ้ยใส่ได้ยังไงวะ ใส่ได้จังใดวะ แจ๋วเลยนะครับ อันนี้ครับ เล่าบ่สบายครับ ไม่อ่านครับ เรียบร้อยดีนะครับนี่ อันนี้แป้งอะไรนะครับเนี่ยแป้งมาลงใส่ครับเนี่ย ปาดคือสูงเลยวะ ปาด ว้าคือแล่นได้วะฝีมือครับ แป้งสลิงบ่ครับ พี่สลิงบ่ครับ ปอดขับก็ฮาร์ลี่อีก ผ้าใบสองผืนอีกต่างหาก เอาเดี๋ยวจวดต่อนะครับท่านผู้ชม ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปทางคลองเตยนะครับ ไปกับน้าเสกนี่แหละครับ เกาะท้ายน้าแกไปนะครับ ครับผม บ๊ายบาย